ประวัติของ Peter Higgs Peter Higgs มีชื่อเต็มว่าปีเตอร์ แวร์ ฮิกส์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม คศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ที่เมืองนิวคาสเซิลอพอนไทน์ ประเทศอังกฤษ และเสียชีวิตเมื่อวันที่ แปด เมษายน คศสองพันยี่สิบสี่ การศึกษา ศึกษาที่ King's College London โดยสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีและปริญญาเอกด้านฟิสิกส์ Peter Higgs เป็นนักฟิสิกส์ทฤษฎีและศาสตราจารย์ที่มหาวิทยาลัยเอดินบะระ ผลงานสำคัญของ Peter Higgs Peter Higgs เป็นที่รู้จักจากการเสนอแนวคิดเรื่องกลไกฮิกส์ ซึ่งอธิบายว่าอนุภาคมีมวลได้อย่างไรผ่านสนามฮิกส์ และอนุภาคที่เกี่ยวข้องคือฮิกส์โบซอน แนวคิดนี้ถูกนำไปใช้ในแบบจำลองมาตรฐานของฟิสิกส์อนุภาคค่ะ
ปี เก้าหกสี่ นะคะ ฮิกได้ตีพิมพ์งานวิจัยนะคะ ที่อธิบายว่ามีอนุภาคชนิดหนึ่งที่มีคุณสมบัติพิเศษนะคะ ซึ่งต่อมานะคะถูกเรียกว่าอนุภาคพระเจ้าค่ะ ซึ่งเป็นชื่อที่นะคะที่ได้รับความนิยมในสื่อมวลชนค่ะ ในปี สองพันสิบสอง นะคะ เชนนะคะได้ประกาศการค้นพบอนุภาคฮิกส์โบซอนนะคะ ผ่านการทดลองที่เครื่องชนอนุภาคนะคะ แอล เอช ซี นะคะ ซึ่งถือเป็นการยืนยันนะคะ แนวคิดของฮิกส์ที่เสนอไว้เมื่อเกือบ ห้าสิบ ปีก่อนค่ะ ส่วนรางวัลที่ได้รับนะคะ คือรางวัลโนเบลค่ะ สาขาฟิสิกส์ สองพันสิบสาม ค่ะ ร่วมกับฟรองซัวแองเลิร์นะคะ จากการทำนายการมีอยู่ของฮิกส์โบซอนค่ะ ส่วนรางวัลที่สองนะคะ คือรางวัลวูฟค่ะ ด้านฟิสิกส์ สองพันสี่ ค่ะ แล้วก็จะเป็นรางวัลที่สามนะคะ คือรางวัลไอแซคนิวตันค่ะ ในปี สองพันสิบสาม ค่ะ แล้วก็จะได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะคะ จากสหราชอาณาจักรค่ะ